สวัสดีค่ะ YuRiukuri นะคะ ก็วันนี้นะคะยูริจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ปกป้องผิวจากแสงแดดอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือกันแดดนั่นเองค่ะ ซึ่งครีมกันแดดในวันนี้นะคะ ที่ยูริจะมาแนะนำนะคะ เป็นครีมกันแดดที่เหมาะมากๆเลยสำหรับสาวๆที่มีเวลาน้อยนะคะ แล้วก็ต้องการให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นทันทีหลายๆระดับเลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วยูริเป็นคนขาวอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้น่าจะหมองคล้ำมากนะคะ ก็พยายาม เวลาเลือกรองพื้นเนี่ยต้องเลือกเบอร์ที่ค่อนข้างขาวนะคะ บางทีก็ขาวไม่สะใจ เพราะว่าบางทีเราทา บีบีครีมไปแล้วเนี่ย บีบีครีมทาตัวนะคะ ผิวตัวของเราเนี่ยขาวกว่าผิวหน้าซะอีกนะคะ นั่นก็คือเหตุผลที่ยูริมาหาครีมกันแดดตัวนี้ เพราะว่าครีมกันแดดตัวนี้สามารถปรับสภาพผิวหน้าของยูริให้ขาวขึ้นได้มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะ กันแดดที่ชื่อว่าแบรนด์ Beautelush ค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะยูริเคยรีวิวพวก บีบีครีมทาตัวของเขาไปแล้วนะคะในโซเชียลแคมนะคะ แล้วก็วันนี้เลยมารีวิวกันแดดในคลิป YouTube ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ซึ่งคุณสมบัติเด่นๆของเขาเลยนะคะ อย่างแรกคือเขามีค่า SPF สูงถึง 50 นะคะ PA บวกบวกบวกนะคะ แล้วก็กันได้ทั้งรังสี UVA แล้วก็ UVB นะคะ แล้วก็สามารถกันรังแสงทุกอย่างนะคะ ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นั่นก็คือพวกแสงคอมพิวเตอร์ แสงไฟนะคะ แสงทีวีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาก็เป็นเหมือนเบสเมคอัพนะคะ ที่สามารถควบคุมความมัน นะคะ แล้วก็ช่วยปรับสภาพผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นทันที แล้วก็ทำให้เมคอัพต่างๆติดทนนานยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า วันนี้นะคะ เห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ยูริทาแค่กันแดดตัวนี้นะคะ แล้วก็ลงแป้งฝุ่นผสมรองพื้นนะคะ ก็คือเป็นแป้งผสมรองพื้นแบบฝุ่นนะคะ แล้วก็แต่งหน้าตามปกติ ซึ่งได้ลุคที่ดูโอเคนะคะ ก็คือไม่ได้หนา ก็คือวันไหนอยากรีบ แล้วก็ไม่มีเวลาในการแต่งหน้าเยอะ ก็จะใช้แค่กันแดดตัวนี้ แล้วก็แป้งฝุ่นผสมรองพื้นแค่นั้นเองนะคะ ก็คือก็ได้ลุคที่ค่อนข้างจะดีมากๆแล้วนะคะ แล้วก็จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นกันแดดที่สามารถทาทับเมคอัพได้เลยนะคะ ก็คือวันไหนที่ยูริไปเรียนหนังสือเนี่ย แน่นอนว่าการที่เราไปเรียนหนังสือเราต้องเดินหลายตึกมากเลยนะคะ แล้วก็แดดจ้ามากนะคะ และยูริก็รู้สึกว่าเวลาเราเหงื่อออกแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยกันแดดมันจะมีประสิทธิภาพพอไหมนะคะ เราก็อยากจะทากันแดดทับในระหว่างวัน แล้วก็ปัญหาที่คนเจอกันก็คือกันแดดหลายๆตัวเนี่ยไม่สามารถทาทับเมคอัพได้นะคะ แล้วก็จะเป็นคราบนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะสามารถทาทับเมคอัพได้เลย แล้วก็ไม่เป็นคราบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทาเจ้าครีมกันแดดตัวนี้ให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันสามารถปรับสภาพผิวหน้าของยูริให้ขาวขึ้นได้ขนาดไหนนะคะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ปิ้ง
ค่ะก็บีบครีมกันแดดในปริมาณที่เราต้องการนะคะ โดยครั้งนี้นะคะยูริจะทาให้ดูทีละข้างค่ะ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆเกลี่ยครีมกันแดดนะคะ ตอนแรกอาจจะรู้สึกว่ามันขาววอกเกินไปหรือเปล่านะคะ แต่พอครีมกันแดดเซ็ตตัวสักครู่เนี่ยก็จะดูขาวเนียนเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ เมื่อทาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างได้ว่าข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทาเนี่ย ข้างที่ทาเนี่ยจะดูขาวขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็ดูขาวเป็นธรรมชาติไม่ได้วอกจนเกินไปค่ะ เมื่อแต่งหน้าแล้วก็จะได้สีที่พอดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะพอเห็นว่ามันหน้าขาวขึ้นขนาดไหนแล้วใช่ไหมก็ถ้าใครรู้สึกว่ามันขาวไปก็ทาน้อยๆนะคะก็ไม่ต้องเยอะขนาดยูริแต่ยูริเป็นคนมือหนักแล้วก็ค่อนข้างที่อยากได้หน้าที่ค่อนข้างขาวนะคะก็เลยทาเยอะแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยนะคะไม่งั้นคอกับหน้าจะสีไม่เท่ากันนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพว่ามันทาทับเมคอัพได้จริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะทาให้ดูเลยนะคะนี่นะคะ ก็ ระหว่างวันเราก็ไม่ต้องทาเยอะมากก็ใช้แค่นี้พอนี่ก็เยอะแล้วนะมือหนักอะนะคะก็จุดๆๆๆเข้าไปนะคะแล้วก็ถูเลยนะคะ ก็ถ้ารู้สึกว่าการเกลี่ยเนี่ยมันทำให้เป็นคราบก็ใช้วิธีการตบนะคะ ตบเรื่อยๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวกันแดดจะค่อยๆซึมเข้าไปเองนะคะแล้วก็ ค่อยๆเติมพวกบัตรออนหรือแป้งตบทับเข้าไปนะคะก็คือมันจะไม่เป็นคราบเลยนะคะแล้วก็สามารถทำให้ใต้ตาเราดูสว่างขึ้นได้ด้วยเห็นไหมนะคะ นี่ ชึบชึบชึบ นี่มันเข้าไปแล้วแหละนะคะ นี่นะคะก็เข้าไปแล้วเรียบร้อยชึบก็จะเนียนเลยเห็นไหมนะคะก็ดูขาวด้วยนะคะก็โอเคถือว่าเป็นกันแดดที่ยูริชอบแล้วก็อยากจะมาแนะนำกันนะคะก็ ถ้าใครสนใจรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้แน่นอนว่าเดี๋ยวยูริจะแปะรายละเอียดข้างล่างคลิป YouTube ให้นะคะก็กดไปดูข้างล่างคลิป YouTube นะคะก็เดี๋ยวจะ แปะพวกแฟนเพจของร้านแล้วก็รายละเอียดต่างๆราคานะคะให้นะคะโอเคไหมเอ่ยนะคะแล้วก็เดี๋ยวยูริจะมาแจ้งข่าวนิดนึงนะคะเมื่อก่อนที่ยูริเคยรีวิว BB ครีมของเขานะคะ BB ครีมทาตัวเนี่ย ตอนแรกมันเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ถูกต้องไหมคะถ้าใครเคยดูคลิปของยูริที่รีวิวไปก่อนนะคะก็เป็นรีวิวใน Socialcam นะจ๊ะก็ถ้าใครอยากดูรีวิวเดิมเนี่ยก็ให้ search หาใน Socialcam ชื่อว่า yuriukuri นะคะก็จะเจอแล้วก็เลื่อนหาดูที่ยูริเคยรีวิวเนี่ยก็คือ BB ครีมทาตัวเก่าเนี่ยเป็นแพ็กเกจหลอดอย่างนี้นะคะก็คือมันจะเป็นหลอดแบบฝาเกลียวบีบหมุนๆนะคะฟึบๆอย่างนี้นะคะ ก็เวลาใช้ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยสะดวกนะคะทางแบรนด์ก็เลยเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจใหม่เป็นอันนี้นะคะก็น่ารักเหมือนเดิมนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเปิดปิดฝาอย่างนี้นะคะชุบอ้าวนี่นะคะก็จะเป็นปิดฝาอย่างนี้ก็ซึ่งใช้สะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็แพ็กเกจดูน่ารักยิ่งขึ้นนะคะก็ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ยูริชอบมากๆเลยทั้ง BB ครีมทาตัวแล้วก็ครีมกันแดดนะคะก็คืออยากจะแนะนำให้ไปลองกันนะคะแล้วก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันดีขนาดไหนนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามรับชมกันเช่นเดิมนะคะแล้วก็มีอะไรสงสัยเข้าไปคุยกับยูริได้ในแฟนเพจนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ